สวัสดีค่ะท่านผู้ชม NaNa-Channel นะคะ ห่างหายไปนาน ตอนนี้ห้องเช่า8ห้อง6ห้องฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พามาดูห้องเช่า8ห้องนะคะ ห้องเช่า8ห้องที่เคยมา ทำวิดีโอไว้2ครั้งนะคะ ในเนื้อที่1งาน ตอนนี้ห้องเช่า8ห้องเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ในส่วนข้างหน้าเขาน่าจะทำร้านค้าหรืออย่างไรไม่แน่ใจนะคะ ต้องคุยอ๋อที่จอดรถ ตรงนี้นะคะ เป็น2ห้อง ต้องคุยกับช่างชาญหน่อย สวัสดีค่ะช่าง
สวัสดีครับ
ช่างชาญนะคะ ที่ทำห้องเช่า8ห้องแล้ว6ห้องและตรงนี้อีก8ห้องนะคะ นี่นะคะ ฝีมือช่างชาญนะคะท่านผู้ชม ใครสนใจจะทำห้องเช่าก็ติดต่อนะคะ ช่างมีความชำนาญ <laughs> แต่ไปได้ประมาณ
ไปได้
ไม่ไปได้อยู่เนาะ
ไปได้ที่ผมจากกรุงเทพ
เอาแต่แถวไม่ไกลเท่าไหร่ก็พอไปได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้เช่าอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือห้องเช่า8ห้องนะคะ ซึ่งไม่ใช่ของแอดมินนะคะ เป็นของใกล้เคียง ซึ่งช่างชาญเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ในส่วนนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะทำที่จอดรถนะคะ ถนนจะอยู่ด้านหน้า แดดร้อน ไม่ร้อนมากนะคะ
เอาเย็น
เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาเสร็จแล้วนะคะ
จะรีบไปเลย
มีคนเข้าอยู่แล้ว เรียบร้อยแล้ว เขาได้ประมาณแค่นี้นะคะท่านผู้ชม
อืม
มีผู้เช่าแล้วก็ไม่อยากไปรบกวน <laughs> แค่ มาส่องความคืบหน้าให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะ ห้องเช่า6ห้องตรงนี้ ให้อะไรช่างรับเหมามาเท่าไหร่คะ1.1หรือว่า 1.1 1.1 ล้านนะคะท่านผู้ชม
ครับ 1.1 ครับ
เนื้อที่ของ ห้องนี้เท่าไหร่นะช่าง
3 เมตร 50 คูณ 6 เมตรครับ
3 เมตร 50 คูณ 6 เมตรนะคะ อยู่ในห้องนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ
มีระเบียงหลังมีด้านหน้า
ค่ะแล้วก็มีระเบียงหลังนิดนึง เราจะไม่ได้เข้าไปข้างในมากนะคะ เพราะว่ามีผู้เช่าแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังอีกนิดนึง ตรงนี้ทำเป็นลานจอดรถนะคะท่านผู้ชม นี่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นนึง เรียกว่าต้นขวิด สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นระบบน้ำของเขานะคะ ถังใหญ่มาก อันนี้ช่างถังนี่กี่ลิตรคะ
3,000 ลิตรครับ
โอ้ เขาใช้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้
สำรองน้ำ
ของเรามี2ถังเนอะ
แต่เยอะกว่านี้
ถังปูนตรงนู้นฮะ
<laughs> เยอะกว่านี้
เยอะกว่านี้ใช่ไหม
<laughs>
อันนี้ 3,000 ลิตร
ครับ
3,000 ลิตรนะคะถังสำหรับห้อง8ห้องบวก โรงจอดรถ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะอ๋อเราไม่อยากเข้าไป
ครับ
ลำบากหน่อยตรงนี้
ได้
เขามีคนอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะเป็นโซนด้านหลังนะคะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างโรงจอดรถนะคะท่านผู้ชม ช่างชาญก็เป็นผู้รับเหมาต่อเนื่องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคืบหน้าของห้องเช่า8ห้องนะคะขนาดเล็ก ยังไงก็ ต่อสนใจช่าง ทำห้องเช่าก็ติดต่อช่างชาญได้นะคะ
ติดต่อได้เลยครับ
ไว้ใจได้ค่ะ
ครับ
<laughs>
ไว้ใจได้สบายครับ
ไว้ใจได้สบายใจซื่อบริสุทธิ์มือสะอาดเปล่า <laughs> ช่างมือเปื้อนเห็นอยู่ว่าช่างทำเอง ถ้าหัวหน้าช่างไม่ค่อยทำนี่ก็จะเจอลำบากหน่อยนะถ้าช่างลงมือเองอ่ะจะดี <laughs> ถ้าช่างไม่อยู่ด้วยนี่นะลูกน้องก็ทำเละเหมือนกันนะ อันนี้เห็นส่วนมากช่างชาญจะอยู่กับลูกน้องตลอดนะคะลงมือทำด้วย ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
ด้วย
ลาไปให้ดูลูกนกหวีดหน่อย